ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเครื่องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะ ก็เข้าสู่ ฮะในรายการ มาคุงเกมเมอร์ทีวีนะมาคุงเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการลง skin นะ หลายคนถามมากมากเลยนะเนี่ย skin ของผมนะ skin ของผมก็คือลุงพีนะใครมาจากนี่คือ นะคือ ไม่เคยดูนะฮะ โอเคนะส่วนที่ใช้ สอน ลง skin หรือ สร้าง skin เองหรือดาวน์โหลดนะแอปที่ใช้ดาวน์โหลดนั่นคือนี่ครับ ถ้าคุณจะดาวน์โหลด skin นะเขียนว่า งานเข้าไปที่ Play Store ครับ ก็เข้าไปที่เขียนว่า SKIN SINK เอ้ย SKIN นะ skin เนี่ย for Minecraft นะฮะเขียนว่า skin for Minecraft PE นะฮะตรงข้างบนเลยนะฮะถ้าใครอยากจะโหลดนี่ครับเนี่ยฮะนี่อันนี้คือโหลดนะอันนี้คือโหลดแล้วก็อันนี้สร้างนะฮะ นี่คุณละถามมามากเลย โอเคนะอันนี้ครับ อันนี้คือโล อะไรนะ สร้าง skin นะฮะโอเคนะ เราจะเข้าไปที่สร้าง skin ก่อนนะครับเอ้ยโหลดดาวน์โหลด skin ก่อน โอเคนะครับ เข้าที่ดาวน์โหลด skin ก่อนนะครับ แล้วก็เราที่สมมติว่าเราจะเอา skin พี่แท็กนะฮะ TACKLE นะที่ขึ้นซาซาเนี่ย เขียนบนเลยฮะที่ขึ้นซาซา นะก็รอขึ้นบันขึ้นนะ นานหน่อยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วฮะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะโหลด skin นะก็กดที่ save skin นะตรงนี้ครับ กดไปแล้วก็ skin for เนี่ยตรงนี้ นี่อันแรกอันแรกครับอันแรกครับโอเคนะพอคุณโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ นะฮะโอเคเข้าไปที่ Minecraft เลยนะครับ นะฮะโอเค นะฮะโอเค แล้วก็ปุ๊บ เนี่ยเข้าตรงนี้ครับปุ๊บนะฮะ ก็ หาไปฮะ skin มีแท็ก นะนี่ฮะมันจะได้แบบนี้ครับ นี่ แมวแมวแมว สกินพี่แท็ก โอ้ ชิต ผิด กดอย่างนี้ปุ๊บ นะฮะ โอ้ ผิดอีกแล้ว นี่ฮะ สกินพี่แท็ก ไงละ ที่โหลดไว้ ไหน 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 X Cross ก็มี ไอ้ยะ สกินผู้หญิงเล่นๆ นะ ผมโหลดมาเล่นๆ ไหนวะ สกินพี่แท็ก สกินพี่แท็ก อันนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย สกินแท็กเนี่ยครับ โอเคฮะ นี่คือสกินพี่แท็กนะ โอเคฮะ ความจริงผมจะใช้สกินนี้ครับ เนี่ยครับ สกินนี้ครับ สกินพีนะ โอเคนะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เออ นี่ใช่ ลืมไป ทำไม
ย้ายออกมา
ครับผม โอเค แป๊บเดียวนะฮะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาในห้องครับ เข้าพ่อผมครับ โอเคนะ วิธีการสร้างสกินนะ กดที่ตัวบอกนะครับ แล้วก็เขียน start from อะไรก็ว่าไปนะฮะ ฮะ กดไปตรงนี้ครับ หน้าเนี้ย มันจะให้สร้างเองครับ สมมติคุณจะสร้างแบบนี้ครับ ยังไงนะ โอเค แบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ เอ๊ะ ปุ๊บ โอเค เสร็จแล้ว เนี่ย หน้าเสร็จแล้วฮะ ถ้าคุณจะเซฟสกินนะ ก็กดตรงนี้ครับ เนี่ย กดปุ๊บ รูปแผ่นดินตรงนี้ครับ ข้างล่างครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ ก็กดได้เซฟสกิน แล้วก็ new folder นะฮะ แล้วก็กดที่ confab อะไรก็ว่าไปนะ เนี่ย จบแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ